demo คนขี้เกียจทำคลิปลง YouTube และหาเรื่องอะ โอ้ my god เรื่องเอียงเดสกาเนี่ย โอ้โห ผู้หญิงอยู่ในหมู่ผู้ชาย โอเค พูดถึงไหนแล้วลืมละ เออแบบอยู่กับผม demo คนขี้เกียจทำคลิปลง YouTube และหาเรื่องให้ดูแม่ตีนะครับ วันนี้อยู่กับเกมเอ่อ scp containment breach นะครับ โอเค เออเล่นถึงไหนแล้วผมลืม โอเค โหลดเกมใช่ปะเออโหลดหรือ delete โหลดสิ เออโอ้ยเนี่ย scp เก้าสามเก้า ตัวที่ผมชอบที่สุดหมาแดง จำได้อยู่ตัวเดียว แล้วจะแล้วจะเจอมันได้จากไหนแล้วผมอยู่ที่ไหน แล้วผมเป็นใคร แล้วผมเล่นถึงไหน แล้วผมมาที่นี่ได้ไง ตอนนี้ผมอยู่ที่ไหนแล้วเดี๋ยวโอเค ไปเลย ไปเลย ไม่อยู่ละ หวังว่าจะมาไม่ได้นะ โอเค อยู่ที่ไหนโอโอเค มีคนตกลงมาด้านบน แล้วผมก็ และชอนเล่นก็ตายนะครับ อะไรวะเนี่ย โอเค โอเค เอาใหม่ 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 เราจะต้องเปิดประตูมา ถ้าไปฝั่งนี้จะเจอศูนย์เก้าหกเอ้ยไม่ใช่ ถ้าไปฝั่งนี้จะเจอ เออหนึ่งจุดสาม ฉะนั้นเราต้องไปฝั่งนี้ แล้วมันก็จะมีคนตกลงมา เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราตรงไปเราจะตาย เพราะฉะนั้นก็ต้องไปทางซ้ายนะครับ ไปสิ เอออืม อืม แปลว่าอะไรผมอ่านไม่รู้เรื่อง อืม มีไฟฉายให้ก็ดีนะ มีไฟฉายไหมวะ มีไฟฉายไหม ไม่มี โอเคเด่น อืม นั่นไง น่าน จังหวัดน่านเลยก็ โอเค เงียบๆอย่างนี้ ผมสเต็ปเดิม ถอดหูฟัง อยู่ไหนแล้ว อยู่ไหนแล้ว เปิดไม่ได้ เปิดไม่ได้แล้ว อุ้ย เปิดได้ โอเค สวัสดีครับ เอส ซี พี แป๊บ เอส ซี พี หนึ่ง หนึ่งหนึ่งหกสอง แป๊บนะ ไปหาข้อมูลแป๊บ โอเค ผมไปดูมาละ มันเป็น มันเป็นรูปหลุมนะครับ ขึ้นแต่รูปหลุม ไม่รู้อะ ไม่รู้เป็นไง แต่ไปละ ตอนนี้ผมใส่หูฟังอ่ะ อืม สเต็ปเดิม เปิดไม่ได้ โอ้ วัด ยังครับ ผมขอเปิดอะไรทิ้งไว้กันแป๊บนึงจะได้ไม่กลัว โอเค ผมกลับมาละ ผมเปิด เปิดคลิปสร้างรูปปั้นมิสเตอร์บีนในไมน์คราฟ และเราต้องไปต่อ ถ้าเรากลับไปประตูจะหนีบใช่ปะ โอเค แล้วมันดันมืดตื้อ ข้อเสียของเกมนี้คือไม่มีไฟฉาย อืม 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 เอียง วัด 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 เดี๋ยว เดี๋ยว อะไรอะ เอส ซี พี อะไรเนี่ย เอส ซี พี เป็นหน้าคนนะ เอส ซี พี หนึ่งหนึ่ง สองสาม แต่เป็นเซฟ เปิดได้ปะ เปิดได้ โอเค ถึงมันจะเป็นเซฟ แต่ผมก็ หลอนจัด ถอดหูฟังก่อนแป๊บ ถอดหูฟัง แล้ว แล้วมันยังไง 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 อือหือ อย่างปริศนาเต็มไปหมด อืม อยู่ไหนครับ อืม นี่ไง อ๋อ ไม่ใช่หน้าคน อ๋อ นี่ไงได้หน้ากากกันแก๊ส ได้แก๊สแมสมา แล้วใช้ อือหือ พอใช้ปุ๊บ ไม่เห็นเลย ใช้ไงเอ่ยครับ โอเค ได้มาแล้ว เราต้องเปิดใช่ไหม อืม คีย์การ์ดอีกแล้ว คีย์การ์ดอะไรนักหนาครับ อืม มีปะ มีไหม อ๋อ นี่ไง อืม อืม กดสิ นี่ S com อือฮึ ก็ดูไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่อะนะ แบบผมที่ผมเงียบๆนี่คือผมใช้สมาธิอยู่นะฮะ ไม่ต้องอะไรมาก อืม ดูไม่รู้เรื่อง ฟังไม่รู้เรื่อง อาจไม่รู้เป็นเนื้อเรื่องหรือเป็นอะไร แล้วออกยังไงครับ แล้วก็จะ โอ้โห เรามาทางไหนวะ โอ้ my จะบอกว่าเรามาโผล่อีกฝั่งหนึ่งอะ ไม่ใช่อีกฝั่งหนึ่ง ปรับ ปรับสว่างแสงสว่าง โอเค ปรับละ ทีนี้เกมโคตรสว่างเลย ตอนนี้ผมเล่นรู้เรื่องแล้วนะฮะ โอเค เออ achievement what เดี๋ยว ทำไมเป็นตุ๊กตา ตัวนี้มันคุ้นๆนะ คอน เช็ค โอ๊ะ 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 เดี๋ยว อ๋อ โอเค ผมนึกออกละ มันต้องเป็นไอ้นี้แน่เลย อะไรวะ ที่มันเป็น เอส ซี พี แบบ เป็นหมีตัวเล็กๆ ตุ๊กตาหมีอ่ะ โอเค ผมยอมเสี่ยงตาย โอเค เปิดไม่ได้ เหมือนเดิม ไปข้างๆได้ปะ ไม่ได้ อ่ะ ย่อ ย่อก็ไม่ได้ บังคับไม่ให้ไป อือหือ สรุปเกม ข้อจำกัดจะเยอะไปไหน ผมว่าเปิดมาต้องเจอ โอ้ย โอเค โอ้ย เออ เออ โอ้โอ้ ผมจำได้แล้ว ตรงนี้ต้องรอ พี่ พี่เป็นไรปะครับ พี่หนีใครมาครับ อืม แล้วผมจะไปยังไงอะครับ โอเค ตายโง่มาก แล้วคือ มัน มันจะช็อตตอนที่เรา มันจะช็อตตอนที่เราเดินเข้าป่า เพราะฉะนั้น อ้าว มาเกิดตรงนี้ใหม่หมดเลย โอ้ my god อือหือ โอเค ผมรู้หมดละ โอ้ อันนี้เราวิ่งอยู่นี่ว่ะ โอเค เราต้องปล่อยเดินเนาะ อือหือ นึกออก อย่างเดสกา โอเค เราไปรัวๆเลย ตอนแรกผมก็งงตั้งนานว่าทำไมมันวิ่งเดินช้าจัง มันต้องมีห้องหนึ่งเนี่ยแหละที่เราต้องไปเอาหน้ากากกันแก๊ส นี่จะเป็นห้องห้องนี้ปะ ไม่ใช่เนาะ ห้องนี้เข้าไม่ได้ อื้อหื ยังมืดเหมือนเดิม ไม่เคยเปลี่ยน นี่แหละ เออ สรุปมันคือรูปอะไร กระโหลกเนาะ อืม ทำไมเข้าไม่ได้ ใช้คีย์การ์ดเหรอ อืม นะ ใส่หน้ากาก อืม นี่ ได้ละ อืม แต่มันมองลำบากอะ ยังไม่ต้องแล้วกัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่เราได้อะไรมา อะไรอ่ะ มีรูปสาว สาวหน้าเซ็ตหย่อ กับบัตรของคุณเธอ แป๊บ แคปก่อน เดี๋ยวผมเอาไปเซิร์ชแป๊บ โอเค มันขึ้นมาละ มัน มันขึ้นเอียงมาเนี่ย อืม เอียงเดสกะ อืม มันเป็น เอมิลี่ ชาโรส เอส อ๋อ ไม่มีอะไรมาก กลับมาที่เกมกันต่อ เออ อืม เราก็จะต้องไปเจอกับมนุษย์ป้า อันนี้เข้าไม่ได้ เออ เราเซฟหน่อยดีกว่า เซฟ เซฟนะ โอเค ไป ถ้าเราเดินไปปุ๊บเราจะตาย เพราะฉะนั้น ห้ามไปนะครับ เดี๋ยวเราต้องไปทางที่ เอส ซี พี หนึ่งเจ็ดสาม มันอยู่วะ ปิดทำไมอะ อืม หรือว่าเราต้องยอมไปจริงๆวะ ถ้าไปนี่มีตายได้เลยนะ เดี๋ยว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 เราต้องไปตรงนี้เนาะ ถ้าเราวิ่งไปอะ ตายปะ ไม่ตายนี่ เอ้า อ่ะ
I think the shortest way out is through the southeast wing.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Follow me.
นี่นี่นี่ แป๊บแป๊บแป๊บ มีของ อ่ะ เอ้า อืม โอ้ ตายเหรอ อืม หน้ากากกันแก๊ส อ่ะ ซ้ำ ได้เยอะแล้วครับพี่ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ห้อง หืม เอียง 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 อย่า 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 อย่าของเต็ม นั่นไง ว่าละ มันต้องมีวิธีเก็บของสิ อุ้ย นี่ไง เอส ซี พี หนึ่งเจ็ดสาม ได้ข้อมูลมาละ เออ ซ้ำ อืม ไม่ซ้ำ ผมต้องวางของ เพราะฉะนั้น อันนี้อะไรวะ อืม อ๋อ โอเค โอเค รู้ละ ป่ะ อันนี้ซ้ำ โยนทิ้ง อืม เดี๋ยว อันนี้อะไร หนึ่งเจ็ดสาม อันนี้ก็หนึ่งเจ็ดสาม อันเนี้ย อะไรไม่รู้ น่าจะเป็นที่ยืนยันตัวตน เนี่ย มันคือแบต งั้นหน้ากากกันแก๊ส ไป ไปเฮฟวินเลย อันเนี้ย อ่ะ อืม วัด อืม แค่นี้แหละมั้ง โอเค เนี่ย เก้าสามเก้า ตัวที่ผมชอบ ที่สุด เอ้า ไหนอะ เก้าสามเก้า เออ นี่เหรอ ระดับอันตราย ผมรู้แล้ว เออ อืม ต้องไปไหนต่อ โอเค ผมจำได้ละ ตรงนี้เรามาเจอไอ้เจ้าถั่วแดง ไอ้ถั่วเหลือง แต่เมื่อกี้เหมือนผมได้ยินเสียงคนพูด โอเค ตรงนี้แหละ น่าจะเป็นตรงที่เล่นถึงล่าสุด ห้องแดงแบบนี้ โอเค รู้ละ มา โอเค ได้ใช้งานพี่หน้ากากของเราสักที แล้วเราต้องไปไหนอ่ะ นี่มันแคทแนปชัดๆเลย ไปสิ ไปไงอ่ะ มัน มันออกไม่ได้อ่ะ มันออกไม่ได้อะครับ อืม กลับไงวะ กลับไงเฮ้ย ออกดิ อืม ออก นี่ นี่ผมขังตัวตายปะเนี่ย มันต้องมีทางดิวะ โอเค ผมว่าถ้าเกิด เพราะว่าผมโดนขังละ เอาเป็นว่ามัน มันเป็นบทเรียนแล้วกัน มา ฆ่าตัวตายเลย วัด เดี๋ยว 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 ใจเย็น ฆ่าตัวตายเลย อืม ตายสิ อืม ตาย ฆ่าฉันเลย อืม ก็ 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 ก็ฆ่าฉันสิ ก็ยังไงฉันก็ต้องตายอ่ะ แล้วฉันจะออกไปยังไงอ่ะ อืม โอเค ผมว่าผมจะออก โอเค เข้าใหม่ เออ เอาอีกละ เหมือนเดิมนะครับ กับไอโฆษณานี่อีกแล้ว อืม เอา เอส ซี พี Root นี่เรามาเกิดตรงไหนเนี่ย ดูก่อนว่าทางไหนไปทางไหน ตรงนี้ไปจะเจอคนมาวิ่งชนตาย เพราะฉะนั้นก็ต้องกลับไปแบบงงๆ อืม โอเค แป๊บ อันนี้ไม่มีอะไร อันนี้หนึ่งจุดสาม อืม พื้น วัด โอเค อย่างน้อยก็ไม่ดุ้ง อือหือ มืดตึ๊ดตือ เอ้ย เดี๋ยวนะ เราก็เคยมาแล้วนี่ มันไม่มีอะไรหรอก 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 เดี๋ยวนะ อ๋อ มันไม่มีอะไรหรอก ขวากลับบ้าน ซ้าย ซ้ายไปไหนสักที่หนึ่ง
I think the shortest way out is through the southeast wing. Follow me. Did you hear that?
โอเค มันตายอีกแล้ว ปิดดีครับพี่ ปิด พี่ปิด พี่ปิดดิ ผมไปเอา เก้าสามเก้า มาก่อน แบตเตอรี่ แบตเตอรี่ เลเวลหนึ่ง คีย์การ์ด เก็บหัวมันมาละ ปิด โอเค รอด อืม อ๋อ ตรงนี้ เราไปแล้วเราตาย เปิดไว้ก่อน จะได้รู้ว่าเคยมา อืม อืม เดี๋ยว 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 ผมจะยอมเสี่ยงตาย อือหือ เอ้า ทำไมท่าตายนายมัน อุ้ย อุ้ย โอ้ my god เดี๋ยว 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 ฉันจะ ฉันจะตายตรงนี้ไม่ได้ ฉันจะตายตรงนี้ไม่ได้ ฉันตายตรงนี้ไม่ได้ โอเค แต่ฉันตาย นี่เราได้อะไรคืบหน้ามาจาก จากการเล่นครั้งนี้ไหมเนี่ย โอเค อย่างน้อยเราก็รู้ว่า เราบุกไปต่อยกับ ศูนย์เก้าหก ได้เลย โอเค มา มา ไป ไปเลย เหนื่อยก็พัก แล้วก็จะมีเสียงอะไรไม่รู้ทำให้เราดุ้ง โอเค ไม่มีว่ะ โอเค โอ้โอ ข้างบนมีอะไรวะ ข้างบนก็ไม่มีอะไรนะ ออกไปแล้วก็ อ๋อ โอเค
I think the shortest way out is through the southeast wing.
โอเค
Follow me.
โอเคพี่ อ่ะ อ่ะ อ้าว อ๋อ ตกใจหมดนึกว่าตาย โอเค ผมเซฟเลย โอเค มา ฉันพร้อมบวกกับแกละ โอเค โอเค ไม่พร้อม ไม่พร้อม ฉันไม่พร้อมอย่างยิ่ง มา จะหมัดจะมวย จะ อืม มาสิ ไอ้ไก่ ฉันมองแกอยู่นะ ถ้าผมหันหลัง มันจะมากระพริบตา สวยละ อือหือ แป๊บนะพี่ แป๊บ โอ้ โอ้ โอ โอเค หันหลัง อุ้ย โอเค ชิว ฟิว ฟิว โอ้ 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 โอ้ย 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 มา มาต่อหน้าต่อตา ไม่ได้ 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 เฮ้ย มาสิ ขึ้นมาสิ ขึ้นมา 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 โอ้โห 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 ใส่ ใส่วับ มา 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 มาสิ ถ้าเก่งนักก็ขึ้นมา เดี๋ยวเปิดประตูให้เลย มาสิ โอเค ขอเบ็ดดีกว่า เรามาจาก เรามาจากนั่น เพราะฉะนั้น โอเค ผมเซฟละ ผมจะลองวิ่งเข้าไปตายดู โอ้ อุ้ย โคตรหลอน เหมือนแกนี่รีเมคเลย ฮะ อีหยังเดสกะ โอ้ ตรงไหนวะ นี่คือส่วนไหนของโลกใบนี้ เราเคยมาตรงนี้ด้วยเหรอ อืม อ๋อ ไม่ใช่ นี่มันคือที่ไหนของโลกใบนี้ โอเค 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 โอ้ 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 อะไรของ อะไรอ่ะ ปิดประตูใส่หน้า คืออะไร แป๊บกระพริบตา โอ้โห อีหยังเดสกาเต็มไปหมด โอ้ กรูอยู่ฮันนาย และที่นี่คือที่ฮันนาย อ๋อ ตรงนี้ เออ เอาอีกละ โอเค อีกสักรอบ รอบนี้รอบสุดท้ายละ ไม่ได้คือจบ มาเออ โอ้ อยู่ไหนเนี่ย เราวิ่งไปเปิดประตูแล้ว แล้วเราก็จะตรงไปเลย ตรงไป เอ๊ะ มันตรงไปได้ป่าวะ ไม่ได้นี่ เอ๊ะ แล้วเราต้องไปทางไหนผมลืมไปแล้ว แป๊บนะ ผมลืม อ๋อ ใช่ ตรงไปเลย ไป เมื่อกี้เราตายเพราะเราออกไป ใช่ แล้วมันออกไปเป็นตรงที่เราเคยอยู่ตอนต้นๆเลยผมจำได้ละ โอเค อืม เออ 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 อะไรเปิด เอ๊ะ เอ๊ะ หยัง หยังเปิดค่ะ หยังเปิดค่ะ ถ้าผมเปิดไปผมจะจะตายไหม เอ้ย เอ๊ะ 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 อืม เอส ซี พี เอส ซี พี อะไรไม่รู้ กับ เอส ซี พี ไม่ ไม่รู้จักสักอันเลย โอเค ไม่ได้ ผมอันนี้ก็น่าจะไม่ได้ ไม่ได้ โอเค โอเค มา ผมว่าอันนี้ผมน่าจะต้องตายได้เลย เพราะฉะนั้นผมต้องเป็น เอฟ บี ไอ เอ้ย เอฟ บี ไอ เอฟ บี ไอ อะ เอ๊ะ แวด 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 เดี๋ยว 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 โอเค อีหยังครับ โอเค ผมโดนไอหมีเล่นอีกแล้ว แล้วผมจะตายหรือไม่ มาลุ้นกัน เฮ้ย เออ จะตายไหม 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 Your ear are over going inside your body ขาดบางบางสิ่งบางอย่างในร่างกายอ่ะ